นี่เห็นไหม มันไม่เกี่ยวนี่
2 วัน
เดี๋ยวไปฟัง
วาระแรกก็คือที่เราเจอกันในวันนี้
สั่งเค้กไหมสั่งเค้กไหม
ไม่ต้อง
ฝนตกป่ะเนี่ย
นี่
ไม่
ฝนตกไหม
วาระแรกคือเราได้ ฉลองความยินดี กับน้องชาย
เกษียณ
เกษียณรับน้องใหม่รับน้องใหม่
ที่ สบายแล้ว
ใช่
มีโอกาสอยู่ถึงเกษียณ
ไม่ได้จบ
มีโอกาสอยู่ที่เกษียณ
มีโอกาสอยู่ถึงเกษียณ
สบายแล้ว
จบการศึกษาแล้ว
ก็ จบการศึกษาเมื่อวันที่30กันยายน2514เมื่ออายุ60ปีบริบูรณ์ ไทยโย
ไโย
ไทยโยไทย
โย
โย
เอา
เราถือว่า
เอาวันนู้นมา birthday เข้าไปนั่นแหละสี่เหลี่ยมที่เอามา
น้องชาย ไม่เราถือว่าน้องชายเราได้
เออ เอามา birthday
พ้นวาระของการปฏิบัติหน้าที่ราชการแล้ว ในวันนี้
เออ
เราได้มีโอกาสเจอกันหลังจากโควิด
หลังแล้วเลยแล้วตอนนี้ก็เลยแล้วไม่มีอะไรแล้วตอนนี้
โควิดเนี่ยมันทำให้พวกเราได้
นี่ นี่นี่คุณน้องชายเขาเอามา birthday
ห่างเหินกันมามาก เดี๋ยวก็ดีใจเย็นๆสิ ก็หลังจากโควิดผ่านไป2
คิดว่า
ปี โควิด19 2021มันจะเข้า22แล้วนะ
อืม
โอ้นานเนาะ
ก็เราคิดว่าเราก็คงจะเลิกแล้วไอ้โควิดเราไม่เอาแล้วเราเบื่อ
โน้นี่
อ่า
ก็ขอให้น้องมีความสุขความเจริญ
เอาฝาเอาฝา
ครับ
อันขาว
นะ
เอาฝาขาว
แล้วเป็น
ไหนอ่ะ
ไม่
เหมือนพี่ๆ
เดี๋ยวมาถาม
อยู่ไปเรื่อยๆพี่
อ๋อนี่
ถือไว้ตรงนี้
12 ปีแล้ว
อืม
ผ่านมา
ครับ
นี่ก็10 ปีแล้ว
11 ปี
11 ปีแล้วที่ผ่านมา
ครับ
นะครับก็ ดูแลกันไป จนชีวิตจะหาไม่ วาระที่สอง ก็ต้องขอบคุณเพื่อน หัวหน้าเผ่าที่เรารู้จัก กันนางเอกไปไหนวะ
ไปหลังบ้านแล้ว
กับคุณเอก น้องเอกของพวกเรา ที่อุตส่าห์มาจากเด่นชัย นะ ขับรถมาจากเด่นชัยมาเจอเพื่อนๆขับมาคนละคันด้วย
ขับมาคนละคันนะ คนละคัน
อันนี้
อะไรวะ
คนละกันมาคนละกัน
ฮะขับมาคนละคันด้วย
ไม่ซันนี่มันคัน
อ๋อมาจากนู่นมาจากเหนือ
เอาไปให้ลูกชายใช้ เพราะมันสอบเข้าบรรจุที่พระจอมเกล้าได้นะเป็นข้าราชการ
เหนืออ๋อ
หมายถึงว่ารถซันนี่
แสดงความยินดีนะ
กลับมา
เอาให้น้องลูกชาย
อยู่กรุงเทพ
แล้วเอามาให้ลูกชายใช้ แล้วคุณเอารถแดงมา
เนี่ยตัวแดง
อ่า
ก็งงวัน
กลับมาคนละคัน
นี้รถมาจอดที่บ้านมันน่าจะเป็นร
แต่คันแดงนี่ไม่เรายังไม่เคยเห็นเลย
ถซันนี่ของเรากลายเป็นไม่ใช่
ไม่ ตั้งแต่อยู่เป็นชายไม่เห็น
เขาไม่ได้เปลี่ยนสีรถเดิมเนาะสีเดิมแหละ
จับมาก่อน
ครับก็
แล้ว
ยินดีต้อนรับน้องสองที่มาจากเด่นชัยมาเยี่ยมเราถึงเด่นชัยไม่ใช่ถึงกรุงเทพ
ถึง
ดีใจมาก
ร้อยนวลจันทร์
ที่ทั้งสองคน
เพลินวิภา
มาได้เจอกันนะครับวาระแรกคือ เกษียณน้องชาย วาระที่สองคือ ดีใจที่เพื่อน ที่มาจาก
แวะมาเยี่ยมเยียนเรียกแวะมาเยี่ยมเยียน
นี่ด้วยอีกคนนึงนี่อีกคนนึง
อย่างน้อยๆเดี๋ยวที่ใจเย็นๆก็อย่างน้อยๆ
นี่เพื่อนบะเพื่อนสว
ก็มีน้อง ที่เคยดูแลกันมาตลอดชีวิต นะ
เดี๋ยว
จะให้ไปถึงวาระที่สามใช่ไหม
ใส่อันนี้
วาระที่สามก็คือคุณไก่
นะ
นะคุณไก่เป็นเพื่อนบ้านที่ดีของเรา เจอกันตลอด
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 เจอกันในไลน์ทุกวันบอกสิ
เจอกันทุกวันก็ได้พบเจอกัน นะครับ
เนี่ยอะไรวะ
ไข่กุ้ง
คุณไก่นี่ก็เป็นถือว่าเป็นเพื่อนที่แสนดีของ
ข้าวข้าวกุ้ง
ไข่
ข้าวเหนียว
พวกเรา
กุ้งอ่ะ
กินเข้าไปก้อนนี้จุกเลยนะ
056ที่เราดูแลกันมาตลอด
จุกเลย
เดี๋ยวก่อนดิ
เวลา
ครับเติมเลย
เอาวางไว้ก่อนก่อนจะได้กินได้
เขาก็เป็นผู้หนึ่งที่เป็นผู้ ยิ่งใหญ่ของ056
ผู้อาวุโสผู้อาวุโส
ผู้อาวุโสแต่ยังไม่ถึง60นะ
ยังไม่ถึง60แต่โอ้โห
ผู้อาวุโสยังไม่ถึง60ก็ถือว่าสุดยอดแล้วของมนุษย์ ก็ยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบเลย
ปีนี้ ก็ใกล้แล้ว ที่จะถึงวาระของ ปีใหม่ ก็ Merry Christmas
ปลาอะไร
นู่นน่ะคุณไพศาลเอามา
ปลาอะไร
ปลาคุกทั้งหนึ่ง
ตามา
Merry Christmas แล้วก็
ก็มีหรือเปล่าไม่รู้
ยี่ห้อปลาอะไร
แต่ปลาแดงหรือเปล่าไม่รู้
Happy New Year
ปลาแดง
สำหรับทุกทุกท่าน ทุกทุกคน ขอให้มีชีวิต
อ่ะ
เดี๋ยว
สุขสันต์แข็งแรงมีสุขภาพดี วาระโควิดเนี่ยเราต้องรวมให้หมด
เนี่ย
อยู่ในวาระเดียวกันให้หมด
จะเจอ
วาระ 1 2 3 4 5จะมีกี่วาระ เอาไว้ที่เดียวกันเลยเราจะได้ไม่ต้องเจอกันบ่อย
หลายวาระเหมือนกัน
เพราะไอ้รัฐบาลเนี่ยเขาอุตส่าห์เปิดแง้มให้เรา
โอเคโอเค
ได้มาเจอกันอย่างนั้นเราก็ต้องพยายามเจอกันซะเพราะไม่แน่พอปีใหม่ปั๊บมันอาจจะ
มันมาอีกเอาอีกแล้ว
ปิดอีก
ปิดอีกก็ได้
ใช่
ฉะนั้น Happy New Year
นี่ คริสต์มาสก่อน
บ๊ายบายครับ Merry Christmas ด้วยครับ
นี่คริสต์มาส
ครับ
สามงานเหมือนวันไปบ้านลูก
อ่ะ นอกจากนี้มันใกล้กับวันเกิดของพี่ประทินเลยเนาะก็เลยเตรียม
เออนั่น นั่นนั่นเตรียมมา birthday
มา birthday หน่อยเนาะ ท้ายวันเกิด ก็มอบให้พี่ประทินแล้วกันเนาะแต่ไม่มีเค้กไม่มีไม่เป็นขนมครกเนาะ
อ้าวอ้าว รับ
ไม่ไม่มีขนมครก
ก็
เดี๋ยวกล้อง
ครับก็ จริงๆแล้วอึดอัดนะ อึดอัดหมายถึงว่าอึดอัดใจที่จะพูดว่าน้องชายคนนี้ มันยังจำวันเกิดของพี่มันได้
แล้วพี่พูดอะไรอ่ะ
อะไรวะ
วันที่เท่าไหร่จำได้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้
พอแล้วพอแล้ว
อะไรวะ
พอแล้ว เอาไปตัด
กูจะซึ้งนะ ดีใจเหลือเกิน
นะครับ
ไอ้ที่น้องชายคนนี้มันยังเกี่ยวมันเกิดเราได้15 ธันวา
ครับครับ แกล้งถามแกล้ง
แกล้งถาม
ปิดพอแล้ว
พอแล้วดีใจเหลือเกินที่น้องชาย
อ่ะพี่เฟียสจัดการครับใครจะทาน
วันเกิดแล้วจริงๆ
ไม่ผ่าน
ก็ทาน
แล้วเนี่ย
ไม่ผ่านเลยนะ
นะใครจะทานก็ทานไม่
ขออนุญาตนะ
แล้วแต่
วางตรงเนี้ยตัดไปเลย
ขออนุญาต
เอาแล้วแต่
ไม่บอกก่อนนี่หว่า
ทำไม
อ๋อก็มีไฟอ่ะโอ้โหอ้าวก็ตัวเองเป็นคนจัดการเนี่ย
เป็นไง
แต่ที่อื่นเขาก็จัดคริสต์มาสกันนะนั่น
อ๋อ
Happy
น่ะตัดแล้วก็วางนั่นน่ะพี่
เอทู
birthday to you
อยู่ ร้านนี้ปิดกี่ทุ่มเนี่ย
เพราะว่า เฮ้ย
ถึง
Birthday เพราะว่า Happy Birthday เนี่ย
อ๋อเหรอ
คุณแหม่มเขาทำให้เมื่อปีก่อนโน้นแล้วแต่ไม่ได้ติดตั้ง
อ๋อ
อ๋อ
เพราะมันเมาก่อน <laughs> เลยเอามาติดตั้งปีนี้นะครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ในเครื่องราชที่เราได้รับมาเนี่ย เราติดตั้งไว้ให้เห็นว่า
รู้จักแหม่มไหม
ชีวิตในราชการของเราก็มีคุณประโยชน์
ไม่แน่ใจ ถ้ามาบ้านพี่ทิมเนี่ยอาจจะเคยเห็นแต่ว่าไม่
โอ้ยเจ้านั้น
นะครับ
แน่ใจคนไหน
ก็เขาสนุก
เราก็ดูแลกันไป
เขาคง
นะครับ
ไป
ดีใจเนาะ
แต่คงได้ที่ละมัน
เต้นไป
ที่
มาก
ไปเรื่อย
ได้
ครับครับ
คงได้ที่ละมัน
คิดถึงพี่
ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้
ขอให้
ฉลองวันเกิด
มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ
มี อะไรนะเขาเรียกไม่เจ็บไม่จนเนาะมีโชคมีลาภอีกต่างหาก
ไม่เจ็บไม่จนใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวใกล้หวยออกก็รวยอีกนะ
ด้วยอีกแล้ว คือดีใจที่ว่าอย่างน้อยๆตอนนี้ผม73 ปีเต็มกำลังจะเข้า73ในอีก2 วันข้างหน้า
ครับ
นะ
จะเต็มแล้ว
คือ 73จะเต็มใน2 วันข้างหน้าแล้วก็จะ74 75 76
ย่าง 76
ไปเรื่อย
77 ไปเรื่อยๆจน
74
ไปเรื่อยเป็นหมื่นปีอะเนาะ
เหนื่อยแล้ว เป็นหมื่นนั่นแหละแล้วแต่ แล้วแต่จะเท่าไหร่ก็ช่างมัน
อ้าวเลย
ก็ขอให้มีชีวิตนะก็ยินดีและยินดีมากขอบคุณจริงๆสำหรับชีวิต ที่เราอยู่ด้วยกันมาคณะทัวร์ทั่วไทยเรา มีสโลแกนใช่ไหม
ไปที่ไหน
นี่ไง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 อ่านสิใครอ่านสิอ่านออกไหม
ทัวร์ทั่วไทยกปน
ไป ทุกทาง
ไปทุกทาง
หลงทุกทิศ
หลงทุกทิศชีวิตสดใส
คณะทัวร์เราไปทุกทางหลงทุกทิศชีวิตสุขสันต์
จากใครเนี่ยเขามีเขียนชื่อนี้
จากบ๊อบ
คิดถึง
จากบ๊อบ
บี้
คิดถึงนะคิดถึงให้มา
บี้ คิดถึงคิดถึง
อยู่ไหน
ให้มาคิดถึง
เมื่อกี้หน้าตาที่ในนั้นอ่ะตรงไหนอ่ะ
บ๊อบบี้อยู่ไหน
เรียงอยู่ในนั้นอ่ะมีตรงไหน
ครับ อ๋อ
เรียงอยู่ในนั้นอ่ะ
หาดูดิ
หาดูอยู่ตรงไหน มีไหม
บ๊อบบี้อยู่ไหน
นี่ตรงนี้นี่
นี่บ๊อบบี้คิดถึงนะ
อืม
แล้วเราพวกเราเจอกัน
เออ
สวัสดีปีใหม่จ้า
เออ
เอาละวะ เอาละวะ
อ่า
พอเนาะ ว่ากันนี่พอยัง
พอแล้ว
พอแล้ว
Happy birthday to
เดทู
you
โอ้ คนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคนนี้
ที่ตักแบบนี้
คุณกองทองคนดีเนี่ยเป็นคนที่ดูแลผมมาตลอด
ใช่ มีช้อนที่ตัก
42 ปีที่แต่งงานกันมา
เนี่ยจิ้มมาเลย
และก่อนหน้านี้อีก 5 ปีที่รู้จักกันมา
มีป่ะ
อย่างน้อยคือ 47 ปี ที่เขาดูแลผมมา ตลอดชีวิตนี้ ถ้าไม่มีเขา
เราหา
ไม่มีผมในวันนี้ เขาดูแลผมดีมาก ดีจริง ๆ ต้องขอบคุณครับ คุณกองทองครับ
ขอบคุณค่ะ
แค่นั้นแหละ
ไม่ขอบคุณลูกเลย
ขอบคุณลูกด้วย ถ้าไม่มีลูกสองคน ลูกสะใภ้อีกหนึ่งคน
มันไม่มีที่อยู่แล้ว
ไม่มีที่อยู่แล้ว ไม่มีที่อยู่แล้ว ใช่ ลูกสาว ลูกชาย ลูกสะใภ้สามคนเนี่ยเขาดูแลเรามาตลอด ขอให้รู้ ขอให้บอก เขาจัดให้หมด ทุกอย่างเขาสุดยอดจริงๆ ต้องยอมรับว่าครอบครัวของผม
สมบูรณ์แบบแล้ว
ขอบคุณ
รู้ว่าพ่ออยู่ตรงไหนลูกไปอยู่ที่นึง
พี่เฟียสจะพูดอะไรเนี่ย
เอาละ
นี่เขายกอยู่นั่น
ถือยก
พูดอะไรนะคะพูดอะไร
วันไหนอ๋อวันอะไรดีวันเกิดพ่อด้วยปีใหม่ด้วย
Merry Christmas and Happy New Year นะคะล่วงหน้า
โอเค
ขอให้พ่อแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
โอเคขอบคุณทั้งหลายขอบคุณทั้งหลายลูกๆทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าปีนี้เป็นปีโควิดอยู่เนาะทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็ได้เจอกันขนาดนี้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะก็ขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกคนโดยเฉพาะหลีนะ
ก็ขอให้หายเร็ว
เร็วๆก็แล้วกันนะครับ ก็ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะโอเค วันปีนี้ก็ สวัสดีปีใหม่ด้วย
ปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ด้วยเลยเพราะว่า นั่นแหละก็คือปีใหม่นั่นแหละ
Birthday พ่อด้วยนะ
Birthday พ่อด้วยค่ะ
Birthday พ่อด้วย
อันนี้ดิ birthday อันนี้อันนี้เป็น birthday
อันนี้
โอเค อันนี้
หลายเทศกาล
หลายเทศกาลรวมกัน
อันนี้คืออะไร
Birthday พ่อ
Happy birthday ใช่ไหม Happy birthday to you โอ้หลายวาระหลายกรรมหลายวาระต่างวาระกันมาก
มาครั้งเดียวได้หลายงาน
มาเยอะแยะเลยเอาแต่ทั้งปีใหม่ทั้งวันเกิดทั้ง
คริสต์มาส
คริสต์มาสด้วยMerry Christmas and Happy
ให้ลูกทุกคนมีความสุข
New Year
ขอบคุณค่ะ
โอเคทุกคน Happy Birthday and Happy Christmas and Happy New Year สามวาระเลย โอ้สุดยอดงานนี้ 3 in 1 ที 3 in 1
เข้ากอดกันนิดนึง